รายการนี้เป็นรายการที่ใหญ่มากนะครับ ทุกๆคนก็ตื่นเต้นมากที่จะได้กลับมาแข่งอีกรอบ
แต่ปีนี้เตรียมความพร้อมมาอย่างดีเลยครับ นักเตะของเรามีคุณภาพอยู่แล้วครับ พร้อมเจอกับทุกทีมครับ
ภูมิใจและดีใจมากๆครับ ที่ได้แชมป์พยายามเตรียมตัวแล้วก็ฟิตร่างกายเพื่อมาป้องกันแชมป์ครับแล้วก็พยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุด
ปีนี้จุฬามาเอาแชมป์ครับ
ก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าจะได้แชมป์
ไว้เจอกันครับในสนามครับไม่พูดเยอะ
รอบนี้ไม่เหมือนกับรอบที่ผ่านมาครับ
ก็อย่าประมาทพวกผมแล้วกันครับ
ทำทำการบ้านมาดีไม่ให้โดนไม่หมูครับ
ปีนี้ผมซ้อมจุดโทษอย่างดีไม่มีแพ้แน่นอนครับ
แล้วเจอกันครับ